แจ้งเตือนสำคัญสำหรับคนที่จะสมัครสอบครูผู้ช่วยสพฐ68 นะคะ เรื่องใบประกอบวิชาชีพครู ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูแอมมี่ไว้ค่ะ คะแนนสอบดีขึ้นแน่นอน เรื่องใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยต้องเป็นใบประกอบวิชาชีพครูที่ไม่หมดอายุนะคะ แล้วถ้าใครรู้ตัวว่าใบประกอบวิชาชีพครูของเราหมดอายุก็รีบไปต่อแบบด่วนเลยค่ะ มันมีต่อแบบด่วนนะไม่กี่วันได้ ซึ่งตอนที่เราสมัครอะค่ะ เราก็จะต้องแนบ สำเนาใบประกอบวิชาชีพครูที่ยังไม่หมดอายุ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะคะ แล้วก็ลงวันที่ลงชื่อเราด้วย แล้วเวลาแนบไฟล์ให้กดที่คำว่า browse ตรงนี้นะคะ ส่วนหนังสือรับรองของคุรุสภาที่แจ้งว่าได้ตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยอยู่ระหว่างดำเนินการเสนอของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพตัวนั้นไม่ต้องแนบนะคะ คือนึกภาพออกปะว่าคุณได้ใบประกอบวิชาชีพครูแล้วไม่ได้อยู่ในระหว่างการขอนำเสนอคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องยื่นสำหรับเรื่องเอกสารนะว่าจะสำเนาตัวไหนไม่สำเนาตัวไหนจะยื่นจะแนบตัวไหน ให้อ่านประกาศของเขตพื้นที่ที่คุณสมัครให้ดี เพราะว่ารายละเอียดของแต่ละเขตมันจะไม่เหมือนกัน เขตหนึ่งอาจจะใช้ได้เฉพาะเขตหนึ่งแต่อีกเขตหนึ่งอาจจะเป็นคนละระเบียบประกาศ เน้นตามเขตที่ท่านสมัครนะคะ คือสรุปอะเน้นว่าเขตใครเขตท่านนะ ประกาศของแต่ละเขตเลย ใครว่าคลิปของครูแอมมี่มีประโยชน์ พิมพ์ว่ามีประโยชน์จ้า